วันนี้มาแจ้งข่าวให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะครับว่าช่องทางการเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักที่ เก้าสามศูนย์ห้า เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเหลือแค่สามโปรเท่านั้นนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับไปเลย สวัสดีทุกคนในช่องกรเรืองแสงนะครับฮ่า ผมชอบเอ่อพูดคุยเกี่ยวกับ เก้าสามศูนย์ห้า แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปลองฟังแล้วก็ไปเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักกันใช่ไหมครับโดยเฉพาะออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเนี่ยถ้าใครอยากจะใช้ก็ต้องไปเปลี่ยนที่ เก้าสามศูนย์ห้า ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบัน เมื่อวานนะครับเมื่อวานเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่ผมบอกไปว่าผมใช้ออนไลน์แชมเปี้ยนซิมตอนนี้ระบบก็เอาออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือแค่สามตัวเท่านั้นนั่นก็คือซิมฮัลโหล แล้วก็ซิมโซเชียลนะครับแล้วก็ซิม ทรู ไอ ดี ที่สามารถเปลี่ยนได้ที่ เก้าสามศูนย์ห้า นะครับตอนนี้จะเหลือแค่สามซิมเท่านั้นนะครับซิมพม่าซิมกัมพูชาซิมซูเปอร์ฟันนะครับหรือว่าซิมยกกวนยังไม่มีไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับที่ เก้าสามศูนย์ห้า นะครับและถ้าเกิดว่าเป็นเลขรหัสเป็นเลขกดเนี่ยกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันอย่างเงี้ยออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกดได้ไหมกดไม่ได้ครับไม่มีรหัสแล้วนะครับฉะนั้นถ้าใครใช้ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมอยู่อย่างที่ผมใช้นะครับผมก็มีซิมหลายตัวใช่ไหมครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีออนไลน์แชมเปี้ยนซิมที่ติดเอาไว้หนึ่งซิมครับก็รักษาเอาไว้นะครับเพราะว่าออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจพิเศษเฉพาะของออนไลน์แชมเปี้ยนซิมโดยเฉพาะเลยนะครับอย่าไปเปลี่ยนเลขรหัสกันเล่นๆนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วจะไม่สามารถกลับมาใช้งานออนไลน์แชมเปี้ยนซิมได้อีกนะครับระบบได้เอาออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟัง เก้าสามศูนย์ห้า กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามันเปลี่ยนเป็นยังไงเสียงของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าลองไปฟังกันนะครับนี่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เก้าสามศูนย์ห้า นะครับแล้วก็โทรออก อืมลองมาฟังกันนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เก้าสามศูนย์ห้า ศูนย์รวมโปรโมชั่นของ True Move H แบบเติมเงิน โปรโมชั่นของคุณคือ ออนไลน์แชมเปี้ยนซิม ต้องการรับรายละเอียดของโปรโมชั่นทาง เอส เอ็ม เอส กด ดอกจัน เก้าสามห้า สี่เหลี่ยม ฟรี ต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่น กดหนึ่งค่ะ
นี่ครับ
เลือกโปรโมชั่นในแบบของคุณได้เลยค่ะ กด หนึ่ง เลือกโปรฮัลโหลโทรฟรี รับสิทธิ์โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นนาน สามสิบ วันต่อรอบ เมื่อเติมเงินสะสมครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รับสิทธิ์นานสูงสุด สิบสอง รอบ กด สอง เลือกโปรโซเชียลไม่อั้น ฟรีเน็ตเล่นโซเชียลแอปดังไม่อั้นนาน สามสิบ วันต่อรอบ เพียงเติมเงินสะสมครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รับสิทธิ์นานสูงสุด สิบสอง รอบ กด สาม สำหรับโปร True ไอ ดี ฟรีเน็ตดูวิดีโอคอนเทนต์ไม่ตกเทรนด์ทั่วโลกจากแอป YouTube และ TikTok ร่วม หนึ่ง กิกะไบต์ ห้า วันต่อรอบ เพียงเติมเงินสะสมครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รับสิทธิ์นานสูงสุด สิบสอง รอบ
ต้องการกลับสู่รายการก่อนหน้า กดศูนย์ค่ะ
นี่แหละครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า ถ้าใช้อยู่เนี่ยอย่าอย่าเปลี่ยนเป็นเป็นซิมอื่นนะครับให้รักษาเอาไว้ก็แล้วกันนะเพราะว่า Online Champion SIM เนี่ยมันจะมีบางแพ็กเกจที่สามารถสมัครได้ด้วยซิม Online Champion SIM ครับอย่างเช่นดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมครับตัวนี้ก็จะเป็นรหัส อินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค เป็นความเร็วที่เต่าคานเรียกพี่เลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นแพ็กเกจที่เอาไว้เสริมกับ Online Champion SIM เพราะว่า Online Champion SIM เนี่ยมันป้องกัน อินเทอร์เน็ตรั่วใช่ไหมครับมันก็จะบล็อกสัญญาณทำให้การแจ้งเตือน ไลน์ ไอ จี Facebook อะไรพวกนี้ที่มันจะเด้งๆเป็น pop-up ออกมาเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนเพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันบล็อกอินเทอร์เน็ตเลยแต่ว่า ไอ้รหัสดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเอาไว้ให้มีอินเทอร์เน็ตแบบหางๆติดเอาไว้ครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนได้สามสิบบาทนะครับต่อสามสิบวันอืมถ้าใครใช้ซิม Online Champion SIM เนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจพิเศษด้วยนะครับนั่นก็คือเล่น Facebook ครับชั่วโมงละบาทอืมด้วยรหัสนี้นะทุกคนนะอันนี้บาทเดียวนะบาทเดียวแต่ว่ามันมีค่าภาษีด้วยก็จะเป็นบาทเศษๆนะครับเป็นบาทเศษๆก็แพ็กเกจ Facebook แชทไม่จำกัดหนึ่งชั่วโมงนะครับเอ้าแล้วมันจำเป็นยังไงหนึ่งชั่วโมงก็เพราะว่า Online Champion SIM เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตชั่วครั้งชั่วคราวนะครับหรือเอาไว้เป็นซิมสำรองอ่านึกออกไหม Online Champion SIM เนี่ยไว้เป็นซิมสำรองเวลาซิมหลักของเราอินเทอร์เน็ตมีปัญหาหรือว่าแพ็กเกจเน็ตของเราเนี่ยมันจำกัดปริมาณเหลือนิดเดียวเองนะเออเดี๋ยวเอาไว้สกงสแกนอะไรมันไม่ได้ <laughs> ก็สลับมาเป็นซิมสองนะครับแล้วก็โอ้โหนะช่วงเวลานั้นอยากดู Facebook พอดีก็ใช้แพ็กเกจตรงนี้ครับหนึ่งชั่วโมงก็ดูกันแบบ เพลินๆเลยวิดีโอไม่อั้น แชทไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูไลฟ์สดไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอัพ Facebook รูปวิดีโออะไรก็ได้ไม่อั้นนะครับแต่มีระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงบาทเดียวเท่านั้นครับอันนี้คือสิทธิพิเศษของ Online Champion SIM นะครับฉะนั้นอย่าไปเปลี่ยนแพ็กเกจรักษาเอาไว้นะครับไม่มีแล้วนะ Online Champion SIM จบไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะหรือว่าจะเติมเงินเข้าซิมห้าสิบบาทก็ได้เล่นเฟซกับ ไลน์ฟรีเลยสามสิบวันนะครับเออถ้าใครไม่ได้ไม่ได้อยากเติมเงินห้าสิบบาทใช่ป่ะก็ถ้าเกิดเล่นชั่วครั้งชั่วคราว Facebook เนี่ยก็สามารถสมัครแพ็กเกจตัวนี้ไปได้ครับ แล้วก็มีอีกหลายแพ็กเกจเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังโดยเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกทีก็แล้วกันนะ สำหรับ Online Champion SIM เนี่ยมันก็จะมีบางแพ็กเกจที่สามารถสมัครควบคู่ กันแล้วก็ใช้งานกันไปได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวกันก่อนว่า ช่องทางเก้าช่องทางเก้าสามศูนย์ห้าเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะครับอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ๊ว